ครับผม แม่ลีสวัสดีครับ <laughs> สองโคมเลยบ่แม่ ลูกตัวเมียเบิด
ตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวนั้น
ครับผม โคมนี่หลายปานใดครับแม่ลีนี่
57
57โคมใหญ่
ผมใหญ่67
67 67ได้ลูกตัวผู้นะแม่ลีนะ
ลูกแรก
57ได้ลูกตัวเมีย กับผมชุดนี้โอ้แม่นั่นเกือบ160บวกเลยนะแม่ลี ไง ป้า แม่ลิมาฝากพ่อแม่พี่น้องที่เด็ดสองโตเลยนะครับมื้อนี้ ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับอยู่ไกลมาเลือกเอาได้ แม่นี่สูงทางแม่ลีนี่
อย่าพ่อ60
<laughs> ขาตั้งกล้องก็มีปัญหามื้อนี้ <laughs> สวยเลยนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ 67,000กับ57,000มี160บวกเพิ่นว่าลูกพ่อใดแม่ลีบัดนี้
โก้แล้วมันลูกกับสติงเล็ก
อ๋อลูกสติงเล่กับลูกวิโก้ สวยเลย เดี๋ยวผมไปตั้งกล้องใหม่แล้วผมจะมาอีกรอบหนึ่งแม่ลิแม่ลิผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
93
093
439
439
0536
ครับผมหาทายทำกันที่ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับนัดวันที่9นะครับถนนเลี่ยงเมือง ระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลมาเลือกเอาได้นะครับเดี๋ยวผมไปปรับขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่นะครับ กำลังคึกคักดีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง